สวัสดีครับอยู่ในเกม Line Rangers นะครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับ Cony สล็อตนะครับก็จะถือว่านะครับเป็นร่าง9ดาว max นะครับ พลังโจมตีนะครับก็ที่ผมมีมันจะเยอะไปหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่หลายๆคนนะครับจำเป็นจะต้องมีไว้ในทีมนะครับ เพราะว่าทุก ID นะครับจำเป็นนะครับจะต้องมี Cony สล็อตนะครับเอาไว้เป็นตัวป้องกันทีมนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่านะครับเป็นตัวที่เก่านะครับแต่ว่าเป็นตัวที่ทุกคนขาดไม่ได้นะครับก่อนอื่นก็มาดูกันนะครับว่า ทีมระดับตำนานนะครับเขาใช้ยังไงบ้างนะครับเอาอันดับหนึ่งนะครับ คือ Cony นะครับเป็นตัวที่ถือว่านะครับสำคัญมากแต่ว่าเหมือนสัปดาห์นี้นะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับ มาดูนะครับว่าติดไหมเหมือนเดิมนะครับ ก็หลายๆคนนะครับเขาก็ใช้กันนะครับเป็นตัวที่ถือว่านะครับ มีความสามารถเยอะมากนะครับเป็นตัวนะครับที่สารพัดประโยชน์นะครับ นี่นะครับลุงก็ใช้งานนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะเน้นนะครับปล่อยตัวเร็วๆนะครับ แล้วก็ ลุงก็ใช้ประมาณนี้นะครับในการป้องกันนะครับที่จริงนะครับใส่แม่นยำธาตุเข้าไปด้วยนะครับมันจะทำให้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับคือระดับ top ๆนะครับจำเป็นจะต้องใช้งานนะครับอันนี้ก็ใช้ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆนะครับก็คือนะครับเขาใช้งานกันนะครับเป็นตัวนะครับ คือตัวนะครับ skill ไม่มี damage นะครับแต่ว่าเป็นตัวที่ปั่นป่วนได้ดีสุดๆแล้วก็ มีความสามารถในการปะทะนะครับแต่ว่านะครับจะมีตัวมาใหม่นะครับเป็นตัว power นะครับที่มีความสามารถในการทำลายนะครับ ตู้สล็อตได้นะครับแต่ว่า ก็ยังไม่มีผลเท่าไหร่นะครับสำหรับ Cony นะครับเป็นตัวที่ถือว่าอันตรายมากนะครับในตอนนี้นะครับ ถึงแม้นะครับจะเก่าหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้นะครับขอเพียง แค่นะครับ skill แม่นยำนะครับปล่อยตัวเร็วๆนะครับ แค่ต้องการแค่นี้นะครับคือมันจะโหดมากนะครับ เป็นตัวโกงอีกหนึ่งตัวนะครับความสามารถนะครับก็ถือว่านะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ 300% นะครับเพิ่มแม่นยำนะครับ 30% นะครับเพิ่มแม่นยำทักษะอีก 30% นะครับ skill นะครับถือว่าเป็นพวก buff แม่นยำกับ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับเอาไว้ไป buff ตัวนะครับ damage ต่างๆมันทำได้ดีนะครับความสามารถที่2นะครับเป็นการ ยกเลิกอมตะนะครับติดชะงัก12วินะครับแล้วก็อันเซอร์นะครับเครื่องสล็อตนะครับ มันดันได้นะครับแต่ว่านะครับ ติด12วินะครับก็เหมือนตายไปแล้วนะครับเพราะว่า12วิมันนานมากนะครับแล้วก็แก้ไม่ได้ด้วยนะครับมันจะไม่สามารถที่จะล้าง buff ประเภทนี้ล้าง debuff ประเภทนี้ได้นะครับมันอันตรายนะครับ คือถ้าตัวนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับเลือดน้อยนะครับ ถ้าหลบไม่ได้ตายขึ้นมานะครับก็ สุ่มนะครับใช้ skill ที่1หรือว่า skill ที่2นะครับในการปั่นป่วนศัตรูอีกทีนะครับขัดแร่ได้นิดๆนะครับ ก็มีความสามารถ9ดาวนะครับที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าสร้างร่างโคลนนะครับคือสุดยอดมากนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็9ดาว max นะครับแต่ดูศักยภาพที่ จำเป็นจะต้องอัพหน่อยนะครับดูนะครับว่ามีอะไรพอที่จะอัพได้บ้างนะครับ นี่นะครับ เพิ่มตรงนี้นะครับมันจะดีมากๆนะครับเพิ่มแม่นยำทักษะนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับ ถ้าแม่นๆนะครับมันจะดีมากๆนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ควรจะมีไว้ในทีมนะครับเป็นตัวเก่าแต่ว่านะครับ ความสามารถมันดีต่อทีมมากๆนะครับคือไม่ว่าจะเจอศัตรูแบบไหนนะครับมันก็ ทำให้เราได้เปรียบนะครับ ในบางครั้งนะครับ ถ้าไม่มีนะครับคือลำบากนะครับ นี่นะครับ จะบัฟหน้าป้อมนะครับ แล้วก็จะขยับทีละเล็กทีละน้อยนะครับแต่ว่า skill นะครับ buff อีกทีนะครับ ถ้าปล่อย skill ได้นะครับก็ถือว่านะครับโดน stun นะครับยกทีมนะครับ นี่นะครับดูนะครับตายนะครับ ไม่ตายนะครับ โดนอีกทีนะครับ นี่นะครับตายซุ่มนะครับไซส์ skill นะครับเป็น skill damage นะครับอันนี้ก็มีตัว รูเดียนมานะครับเขาทำ damage นะครับใส่ตัวนั้นตายไปนะครับ คือเป็นตัวนะครับที่สารพัดประโยชน์มากนะครับ ดูนะครับ buff บางทีนะครับไม่ออก skill ก็มีนะครับ แต่ว่านะครับนี่ครับ โดนไปนะครับ โดน stun ไปนะครับส่วนมากจะตัวบอสใหญ่ๆมันจะไม่โดนนะครับ นี่นะครับ ถ้า stun ได้นะครับตัวนะครับตัวตู้สล็อตมันก็จะออกมานะครับนี่ครับ คือมันสามารถจัดการได้สบายๆนะครับทำให้นะครับตัวฝั่งตรงข้ามนะครับที่เป็นนะครับ สายพลังนะครับโดนเข้าไปก็คือนะครับ แทบจะขยับไม่ได้นะครับแล้วก็ พื้นที่ที่โจมตีนะครับถือว่าดีมากๆนะครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่นะครับสามารถดันได้นะครับ แล้วนะครับใช้งานได้ถือว่าดีมากๆนะครับ หลายคนนะครับจำเป็นจะต้องมีนะครับคือ top นะครับเขาใช้กันหมดเลยนะครับ ถ้าไม่ใช้นะครับลำบากนะครับนี่ครับ มีโจมตีปกติบ้างนะครับแต่ว่านะครับเวลาปล่อย skill ไปนะครับมัน อันตรายนะครับ skill buff นะครับออกประจำนะครับแล้ว skill นะครับเป็น skill damage นะครับ มา skill นะครับเกือบมี damage นะครับแต่อันเชิญตู้สล็อตนะครับเป็น ความสามารถในการสงักนี่นะครับคือโดนนะครับแป๊บเดียวนะครับแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบใน PVP ให้ดูนะครับในตอนนี้ก็ถือว่านะครับเป็นอีก หนึ่งตัวนะครับที่ยังเก่งยังโกงอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเวลาผ่านไปมันจะ ศักยภาพลดลงนะครับ ตัวมันนะครับยังใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะมีนะครับพวกหยุดเวลานะครับ พวกนั้นนะครับ มีผลนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปนะครับแบบ 5 ตัวนะครับ ลอง PVP ให้ดูนะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ก็พอทดสอบให้ดูได้นะครับ ไม่เอาตัวบินนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ ฝั่งเขาก็มีนะครับ แต่ว่าฝั่งเราก็มีเหมือนกันนะครับ ปกติก็ถ้าแบบ 10 10 ก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับ5ต่อ10นะมันจะเห็นผลดีกว่านะครับ นี่นะครับ บัฟความแม่นยำต่างๆนะครับทำให้นะครับฝั่งเราได้เปรียบแล้วก็ ถ้ามีตู้สล็อตมาดันตรงนี้นะครับ มันจะทำให้นะครับคู่ต่อสู้นะครับออกมาลำบากนะครับ ถ้าโดนปัดโดนอะไรไปนะครับเขาก็นี่นะครับตู้สล็อตมาเร็วมากนะครับ คือ5ต่อ10นะครับ เราก็ที่จริงมันก็เสียเปรียบนะครับ แต่ว่า ตู้เรานะครับ มันก็ถือว่านะครับมีความสามารถมีแบบ ศักยภาพมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะครับ ป้องกันได้โจมตีได้แต่ไม่มี damage แต่มันจะป่วนนะครับ แต่ว่าถ้ามีข้อเสียอย่างเดียวนะครับ มันโดนหยุดเวลาได้นะครับ มัน ถ้าหยุดเวลามันก็จะไม่มีผลเหมือนกันนะครับ มัน ป้องกันไม่ได้นะครับ เป็นตัวเก่านะครับ อันนี้นะครับเจอคู่ต่อสู้นะครับ ที่ถือว่านะครับนี่โดนหยุดเวลาด้วยนะครับ ก็ลำบากหน่อยนะครับ คู่ต่อสู้ damage เยอะมากนะครับ แต่ว่าโดนทีเดียวนะครับ โดนทีเดียวก็ถือว่านะครับหยุดได้นะครับ แค่ปล่อยตัวออกมานะครับ บางทีก็สามารถ ปล่อย skill นะครับ ถ้าโดนแม่นๆนะครับชะงักศัตรูไปได้นะครับ ก็ถือว่านะครับโดน 12 วิก็ ทำให้นะครับฝั่งเราได้เปรียบได้นะครับ แต่ว่าเขาเยอะเกินไปนะครับ อันนี้นะครับ5ต่อ10เล่นลำบากหน่อยนะครับ ถ้าลองแบบนะครับ10ต่อ10ก็ผมมีในทีมนะครับ เป็นทีม2ที่ใช้งานปกตินะครับ แต่ว่านะครับมันจะ ใช้ได้นะครับ มันลองดูนะครับ แต่ว่าอยู่ทีมรองนะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นตัวที่ถือว่านะครับ เอาไปใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ เวลา buff ต่างๆนะครับ มันจะใช้งานได้ดีมากนะครับ ก็ทำให้ฝั่งเรานะครับ damage เพิ่มนะครับ มีความแม่นยำนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่านะครับทำให้ฝั่งเรามันจะได้เปรียบนะครับ มันจะมีนะครับเวลานะครับ เวลาเราปล่อย skill ได้หนึ่งทีละ skill มันแม่นนะครับ คือ skill ตรงนี้นะครับ โดนเข้าไปเต็มๆนะครับ มันมีโอกาสที่จะทำให้นะครับจากที่เสียเปรียบนะครับ กลายเป็นได้เปรียบขึ้นมาทันทีนะครับ เป็นตัวที่ถือว่านะครับถ้าดีๆนะครับ ก็มันจะเป็นตัวแบกทีมได้นะครับ แต่ไม่มี damage นะครับ ไม่มี damage แบบตัวบราวล็อกหรือว่าตัวพวกเมกุมินนะครับ ตัวอื่นนะครับที่จะเป็น damage หนักๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับก็มีปั่นป่วนนะครับชนได้นะครับ มีทำให้นะครับศัตรูนะครับอ่อนแอนะครับ เพราะว่าเรามี buff มีอะไรนะครับ แทบทุกอย่างนะครับ แค่ damage skill มันไม่มีนะครับ แต่มันทำได้นะครับ แบบสารพัดประโยชน์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็ถือว่านะครับมันจะมานะครับ ในบางเดือนนะครับ ก็สามารถหาสุ่มได้นะครับ อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ในการสุ่มเพราะว่าต้องลุ้นดวงกันด้วยนะครับ หรือไม่ก็มันจะมีแพ็คมานะครับแบบประมาณนะครับแพ็ค4ตัวนะครับ4ตัวให้เรานะครับ สุ่มเลือกนะครับ สุ่มไปได้นะครับ มันจะได้ตัวไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ที่จริงก็อยากได้เลือกเหมือนกันนะครับ เลือกเอามันจะพอทำให้ทีมดีบ้างนะครับ อันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ